สวัสดีครับ ผมชื่อนายปฏิพล จันทบุรี รหัสนิสิต 6330304572 คณะวิศวกรรม สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธราธรวัฒนะ รหัสนิสิต 6330304432คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภูวษา เอมโคกสลุด รหัสนิสิต 6330304777 คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ